สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาไอเดียแบบบ้านอยู่นั้น แต่ยังเจอไม่ถูกใจสักที วันนี้เราก็มีไอเดียแบบบ้านชั้นเดียวแนวสไตล์โมเดิร์น มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งแบบบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดปานกลาง ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร พิกัดการก่อสร้างของบ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น สำหรับแบบบ้านสวยหลังนี้ สร้างโดยทีมงาน T and T House Home Builder เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียว ออกแบบเป็นหลังคาทรงเพิงแหงน ทรงปีกนกมุงด้วยเมทัลชีท ผนังใต้หลังคาเลือกใช้เป็นไม้ฝ้าทาสีน้ำตาล ปิดขอบด้วยบัวสีขาว ฐานของบ้านยกตัวสูง พอสวยงาม ทาสีเทาโทนสีเข้ม ปิดขอบบัวสีขาว ผนังภายนอกบ้าน ทาสีเทา มีการแทรกตกแต่งด้วยกระเบื้องลายสวย ปิดขอบด้วยบัวสีขาว และเพิ่มความโดดเด่นสวยงามให้กับตัวบ้าน ด้วยการติดตั้งโคมไฟดวงสวย ด้านหน้าบ้าน ทางเข้าบ้านนั้นจะถูกออกแบบให้อยู่ตรงกลางของบ้าน เพื่อรับแนวบันไดพอดี ส่วนหน้าต่างเลือกใช้เป็นกระจกใสวงกบอลูมิเนียมสีดำ ปิดล้อมด้วยบัวสีขาว บริเวณด้านหน้าบ้านมีพื้นที่ที่เป็นระเบียงขนาดใหญ่ สามารถใช้สอยได้อย่างดี กั้นริมระเบียงด้วยราวเหล็ก ทาสีดำ ต่อยาวถึงขั้นบันไดเป็นราวจับขึ้นลงบันไดเพื่อความสะดวกสบาย บันไดปูด้วยกระเบื้องโทนสีน้ำตาล โซนระเบียงด้านหน้าบ้านเลือกปูพื้นกระเบื้องโทนสีน้ำตาล แถมยังมีการติดตั้งหลังคาเพื่อกันสาดโซนระเบียง เป็นหลังคาปูนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้าน ภายในตัวบ้านตกแต่งแบบเรียบง่าย ด้วยโทนสีขาวตัดกับบัวพื้นสีเข้ม พื้นเลือกปูกระเบื้องเป็นลายหินอ่อน ส่วนฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมทาสีขาว ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟคริสตัลดวงสวย และไฟซ่อนแบบกระพริบหลากสีสัน ส่วนประตูเป็นกระจกบานเลื่อน เป็นทางเชื่อมไปยังโซนห้องครัว ฝั่งซ้ายมือจะเป็นครัว ส่วนอีกห้องจะเป็นห้องนอนห้องแรกและเป็นห้องน้ำ อีกมุมภายในบ้านฝั่งขวามือของโถงบ้าน จะเป็นส่วนของห้องนอนทั้งสองห้องและห้องน้ำ มาต่อกันที่ห้องนอนนะคะ ห้องนอนในห้องนี้เลือกใช้ตกแต่งโทนสีขาวเหมือนกับตัวโถงบ้าน พื้นเลือกปูกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว ส่วนฝ้าเพดานเป็นแบบเรียบ ติดตั้งหน้าต่างไว้สำหรับระบายอากาศ พร้อมกับมีมู่ลี่และม่านสวยๆไว้เปิดใช้งานเพื่อรับแสง ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องแรก มีการแบ่งกั้นโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจน พื้นห้องน้ำนั้นเลือกใช้กระเบื้องโทนสีเทา ผนังกุตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีขาวและสีเทา มีการแทรกตกแต่งกระเบื้องสีดำบางส่วน ห้องน้ำห้องที่สองสวยงามเหมือนกับห้องแรกเลยนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันให้ใช้งาน โซนห้องครัวมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆ ฝ้าเพดานด้านบนเป็นแบบฝ้าหลุม ตกแต่งด้วยโคมไฟสวยงาม และไฟซ่อนฝ้าสีเขียวสดใส เคาน์เตอร์ครัวติดกับผนังขนาดใหญ่ ไว้สำหรับทำครัว มุมขวามือยังเป็นชั้นวาง เอาไว้วางของต่างๆได้มากมาย และนี่คือส่วนของด้านหลังบ้าน สำหรับเป็นโซนซักล้าง พื้นที่ด้านล่างเลือกปูกระเบื้องลายโทนสีน้ำตาล กั้นริมระเบียงด้วยราวเหล็กทาสีดำ มีประตูทางเข้าออกอีกทางที่เชื่อมไปยังโซนห้องครัว และนี่ก็คือแปลนของบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดปานกลาง เหมาะกับไลฟ์สไตล์ครอบครัวของเพื่อนๆกันไหม ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ